พี่น้อง อันนี้บอกเขาเอิ่นว่าตลาดลาวตลาดมหาชัยนะพี่น้องครับ ตลาดลาวตลาดพม่า อันนี้แม่นบ่พี่น้องครับ นะครับ มีแต่พม่าล้วนๆเลยพี่น้องครับ มีแต่พม่ามีแต่คนลาวเลยพี่น้องเลยนะครับ หลายเอาแท้เอาว่าพี่น้องเลยนะครับ อันนี้บ่ที่ว่าเขาเอิ่นว่า ตลาดลาวตลาดพม่านะพี่น้องครับ เพราะว่าข่อยกะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยเด้พี่น้องเลยนะครับข้อยก็เลยอยากถามพี่น้องว่าแม่นบ่อันนี้หั่นนะ
โอ้นี่อาหารลาว
แม่นตลาดลาวแม่นตลาดพม่าบ่พี่น้องครับ มันหลายขากหลายแหน่เด้พี่น้องเลยนะครับ
လေးလေးနှစ်ပါသုံးဆယ့်လေးမျိုးလေးပါငါးဆယ်ပဲနော်
โอ้โหขนมอะไรวะเนี่ย
သုံးဆယ်နှစ်မျိုးသုံးဆယ်လေးမျိုးလေးပါငါးဆယ်ပဲနော်
สวัสดีครับพี่น้องบองปลายชมพูทุกคนนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเมื่อนี้อยู่ตลาดมหาชัยพี่น้องเลยนะครับ เขาเอิ้นว่าตลาดลาวนะพี่น้องครับ คนหลายแห่พี่น้องเลยนะครับ คนหลายคักกะเลยได้อพี่น้องเลยตลาดลาว นะครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วพี่น้องเลยนะครับ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดลาวครับพี่น้องครับ เขาบอกว่าตลาดลาวนี้มีแต่คนลาวแล้วก็คนพม่านะพี่น้องหลายคักกะเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องค่ำมืดแล้วพี่น้องเลยนะครับ ไป สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเมื่อนี้กาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ตลาดมหาชัย ตลาดลาวเขาเอิ้นว่าตลาดลาวตลาดพม่านะพี่น้องครับ ซึ่งซึ่งเป็นครั้งแรกเลยเด้อพี่น้องครับ ครั้งแรกเลยที่ผมมาตลาดลาวตลาดพม่านี่นะครับนะครับ เขาบอกว่าคนลาวคนพม่าหลายแห่งเลยครับเป็น อาหารอีสานนะครับ อาหารอีสานอาหารลาวนี่หลายคักอะไรเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยอยากสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
ใส่เสื้อเหลือง
แล้วก็อยากถามพี่น้องว่าแม่นบ่พี่น้องครับ แม่นบ่ว่าตลาดนี่มันเป็นตลาดลาวตลาดพม่าอีหลีนะครับ พี่น้องครับนะครับ มันสิแม่นคือคือคำเขาเว้าบ่นะครับ นะครับ แต่ผมก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเลยนะครับ ที่มาพี่พี่น้องเลยนะครับ อาหารลาว อาหารพม่านะครับ พี่น้องครับ หลายอีหลีพี่น้องเลยนะครับ สมคือคือเขาว่าอีหลีเด้พี่น้องครับแต่บ่ฮู้ว่าอันนี้มันแม่นตลาดลาวตลาดพม่าหรือบ่นะครับ อยู่มหาชัยแม่นอันเดียวกันอยู่บ่พี่น้องครับนะครับ ถ้าพี่น้องว่าแม่นก็พิมพ์มาบอกเลยเด้อพี่น้องครับเพราะว่าผมบ่เคยมาจักเทื่อเด้อพี่น้องเลยนะครับ ก็เลยอยากลองย่าง ลองมาย่างเบิ่งนะพี่น้องครับนะครับ แต่ว่าที่เพิ่นที่ที่ที่ย่างไทยนี่ก็คือว่าได้ยินแต่เสียงพม่าเด้อพี่น้องครับ ขายของนะครับ นี่ก็สิบ่ปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งข้างในนะครับพี่น้องครับ
ร้านทอง
ข้างในว่าสิมีพม่าหรือบ่นะครับ ว่า ตามที่เขาว่าหรือบ่นะครับ ว่าตลาดพม่าตลาดลาวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปลึกๆพุ่นเนาะพี่น้องครับนี่ แต่ว่าหม้องนี้คนหลายเลยเด้พี่น้องครับ
อืม
คนหลายแห่งนี่นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่
อันนี้ใบพลู ใบพลูอะ
นี่ครับพี่น้องครับอันนี้คือหมากคือพลูนะที่ว่าพม่ามันมักเคี้ยวแม่นบ่พี่น้องครับ แม่นบ่นี่ครับนี่ นะครับ นี่ก็สิเป็นแม่ค้าอะไรพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ร้านโทรศัพท์นี่ก็เป็นร้านพม่าเด้ เห็นพม่านั่งขายอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นครีมเป็นหยังนี่ก็สิเป็นครีมพม่าเบิดเลยนี่พี่น้องครับวางขายนี่พี่น้อง นะครับ นี่
ช่วยดู
ก็คือสิแบบ แม่นเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ นี่คือสิมีแต่พม่าเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ
ปลาร้า ปลาแดก
นี่อันนี้น่าสิเป็นปลาแดกปลาร้าพี่น้องครับปลาแดกปลาร้าพม่านี่แหละมั้ง นะครับ
ปลาแดกพม่า
อ่าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ
อ๋อจำได้แล้ว
หลายคักหลายแน่สมคือเขาว่าเลยเด้อพี่น้องครับ ตลาดพม่าตลาดลาว แต่ว่าลาวนี่คือสิบ่
สวยแบบ
บ่บ่เห็นเลยพี่น้องครับ นะครับ ที่ได้ยินเสียง เว้านี่ก็มีแต่พม่าเด้อพี่น้องครับ นะครับ มีแต่พม่าเด้อพี่น้องเลยนะครับ แต่ว่ากับข้าวนี่เอออาหารนี่น่าสิเป็นอาหารลาวจังซี่นะครับ พี่น้องครับ
อะไรวะเนี่ย
น่าสิเป็นอาหารลาว นะพี่น้องครับ น่าสิเป็นอาหารลาวแต่ว่าที่เขาเรียกว่า
อืม
ตลาดลาวตลาดพม่านี่ก็ญ้อนว่า ก็ญ้อนว่ามันมีกับข้าวลาวอาหารลาวสินะครับพี่น้องเขาถึงเรียกว่า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ตลาดลาวเนาะพี่น้องเนาะแต่จริงๆแล้วมีแต่พม่าขายเด้อพี่น้องเอ้ยพม่าหลายที่สุดพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่
มาดูขายอะไรเนี่ย
พี่หม้องนี้แฮ่งหลายเด้อพี่น้องครับ
โอ้
แฮ่งหลายคักเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ มีแต่พม่าล้วนๆนะครับ พม่ามีแต่พม่าขายของกันเองเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่เห็นบ่ นะครับ คนลาวนี่ บ่ค่อยมีนะครับ แต่ว่า
อันนี้เริ่มมืดแล้วนี่หว่า
เขาเรียกว่าตลาดลาวตลาดพม่านี่ก็ญ้อนว่า อาจสิเป็นเพราะว่าอาหารลาวเขาก็เลยเรียกตลาดลาวนะพี่น้องครับ แต่ว่าตลาดพม่านี่
ไม่เคยเห็น
ก็มีพม่าอีหลีนะครับ พี่น้องพม่านี่หลายกว่าลาวครับพี่น้องครับ พม่านี่ขายของเองเลยนะครับ ขายของเอง เปิดร้านขายเองเลยนะครับ
เขาเป็นตลาดลาว
ขายโทรศัพท์เองเลยนี่สุดยอดเนี่ยพม่าเนี่ยโอ้หลายเลยพี่น้อง พม่านี่หลายกว่าคนลาวหลายกว่าคนไทยนะมั้งครับ ขายของนี่
อะไร
นี่พี่น้อง นี่ก็แห้งคักพี่น้องนั่งแบบขายกันแบบ
อ๋อ
ตามริมฟุตบาทเลยเด้พี่น้องครับพม่านี่
แล้วเขาซื้อยังไง
นี่มีแต่พม่าล้วนๆเด้พี่น้องขายของนี่ แล้วก็พม่าก็ซื้อกันเอง ขายกันเอง ว้าตลาดบางบอนนี่สมชื่อเลยพี่น้องเอ้ยสมชื่อว่าตลาดพม่าเลย นะครับ สมชื่อว่าตลาดพม่าตลาดลาว
เอ้ยคนหลายเลย
แต่ว่า พม่านี่ขายของเอง
อืมงานลาว
นะครับ ขายเองเป็นเจ้าของเองเลยได้พี่น้องนะครับ สุดยอดพม่านี่ปาเพิ่งเคยเห็นได้พี่น้องครับ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเพิ่งไปตลาดบางบอน ถามว่าเคยผ่านบอกก็เคยผ่านพี่น้องนะครับ แต่ว่า
จ้า
บ่เคยเห็นปานนี้นะครับพี่น้องครับ
อืม
ครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่ก็อยู่บนสะพานนะครับพี่น้องครับกำลังสิย่างกลับบ้านนะครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ พี่น้องครับก็เป็นครั้งแรกครับพี่น้องครับที่ได้มา ตลาดบางบอนนะครับพี่น้องครับมาตลาดพม่าตลาดลาวนะครับ เป็นครั้งแรกพี่น้องนะครับ เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่ได้มาตลาดลาวตลาดบางบอนนะครับพี่น้องครับ